สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มาพ้อกันอีกคลิปพี่น้องคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ บ่ว่าจะเป็นไผก็แล้วแต่เนาะ ยินดีต้อนรับเบิดสู่ผู้สู่คน โดยเฉพาะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่มาเป็นแฮงใจให้กันตลอด ฝากเบิ่งคลิปวิดีโอ ฝากแชร์คลิปวิดีโอ ทักทายกันใต้คลิป แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ มื้อนี้ก็จอบอยู่นี่ละ จอบอยู่ไสว่าซั่น นี่เด้พี่น้อง ทางเฟซบุ๊ก ทางเพจอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เด้ อุ๋งอิ๋งรัตนาพร เพชรบ้านแพง เพจจริงเด้อพี่น้องเด้อ เฟซบุ๊กหรือว่าเพจจริงเพิ่นนี่ ผู้ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ 200,000 กว่าเด้อ เห็นหลายๆเพจ เห็นหลายๆเฟซบุ๊ก ผู้ติดตามยังบ่ทันฮอด 200,000 กว่าดอก นั่นคือเพจปลอมทั้งหมดนะคะ เพจจริงต้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร เพชรบ้านแพงนะคะ ที่มีผู้ติดตาม 200,000 กว่าคนค่ะพี่น้อง ล่าสุด อีหล่าอุ๋งอิ๋งโพสต์ขึ้นมาว่า ไม่สูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน เป็นคำคมประจำวันไปซะแล้วพี่น้อง เป็นคำคม เป็นวลีเด็ด เป็นคำคมประจำวัน ที่เติมพลัง เป็นแฮงใจ ให้ข้อคิด ให้แนมเห็นถึงข้อความนี้ว่า ต้องมีความมานะพยายามนะ ไม่สูงต้องเขย่ง อันนี้แม่นอีหลีพี่น้อง นี่สาวน้ำยืนบ่สูงนี่ ไปเฮ็ดอีหยังก็ได้เขย่งค่ะ เอ้า แม่นบ่แบบนี้ว่าซั่น เว้าถึงสื่อความหมายถึงพี่น้อง สื่อความหมายถึงการให้เฮามีความมานะพยายาม ไม่สูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน ขยันฝึกฝน ขยันเรียนรู้ ขยันที่จะลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ บ่แม่นขยันแบบโง่ๆเด้ค่ะพี่น้อง คือขยันในสิ่งที่ถูกต้อง เรียนรู้อย่างถูกวิธี มีความมานะพยายามอดทน มันจะรวมอยู่ในประโยคนี้เบิดเลย ไม่สูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยันนะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นคำคมได้หลายอย่าง หรือว่าเป็นประโยคสั้นๆ แต่สื่อความหมายอย่างมากมายเหลือเกิน ก่อนหน้านี้ อุ๋งอิ๋งก็เคยได้โพสต์ว่าขอบคุณความไม่มี ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้ได้ แม่นบ่คะพี่น้อง ก็คือขอบคุณความลำบาก ความทุกข์ยาก ความที่เจ้าของบ่มี ก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่ต้องดิ้นรนขวนขวาย หาวิธีที่จะสู้กับสิ่งที่ว่านี่เนาะ ความลำบาก ความบ่มีเนี่ย เฮ็ดให้เรียนรู้และรู้วิธีว่าจะลุกขึ้นมาต่อสู้ แล้วก็ไปในจุดที่ตั้งเป้าหมายไว้เป็นจั่งใด แม่นบ่คะ นี่คืออุ๋งอิ๋งสื่อความหมายออกมา โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ก่อนหน้านี้นะเนาะ มีคนไปกดถืกอกถืกใจ มีคนไปแชร์ มีคนไปคอมเมนต์นะคะ หลายเป็นพันๆ เทื่อนะคะ นี่ก็เพิ่งโพสต์ขึ้นมาพี่น้องคะ เพิ่งโพสต์ขึ้นมา พี่น้องก็ไปเติมแฮงใจ ขออนุญาตอ่านข้อความผู้ที่มาคอมเมนต์ใต้คลิป บ่แม่นใต้คลิป ใต้คำคม โอ้ยเนาะ ติดแต่คำว่าคลิปพี่น้อง ใต้คำคมของอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่โพสต์ขึ้นมาพี่น้อง ไม่สูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน เอา ขออนุญาตเอ่ยชื่อบางท่านเด้อค่ะเด้อ อย่างเช่น คุณ อ่านชื่ออยู่บ่เหรอ อ่านได้อยู่ดอกเนาะ อย่างเช่น คุณยิ่งยงนี่นะคะ สู้ๆ ครับ กำลังใจครับ เพิ่นว่า อย่างเช่น คุณทางเดินชีวิตนี่ สู้ๆ ครับ นางฟ้าน้อยคนสวย FC ขอนแก่น เพิ่นว่านะคะ แล้วก็มีคนเห็นด้วย ถูกต้องจ้า ถูกต้องจ้า ใช่ แล้วก็มีผู้เพิ่นคอมเมนต์ว่า ถูกต้องครับ ความสำเร็จไม่ได้มาแบบง่ายๆ ต้องเขย่งและขยันด้วย เพิ่นว่านะคะ แม่นอีหลีพี่น้อง ต้องมีความมานะพยายาม ต้องอดทนต่อสู้ คือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้องคะ แล้วก็เรียนรู้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะพี่น้อง ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอเนี่ย เจ้าของเฟซบุ๊กนี่เพิ่นก็บอกว่า สู้ๆ เด้ออีหล่า เก่งอยู่แล้ว เพิ่นว่านะคะ แล้วก็มีคุณชัชวาลเนี่ย สู้ๆ หัดร้องหัดรำให้เก่ง เพิ่นว่านะคะ ก็มีคนมาเติมกำลังใจได้หลายค่ะ อีหล่าเก่งขึ้นเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้เด้อหล่า สู้ๆ ป๊าด ลูกสาว คมมากๆ เลย ว่าซั่น คำคมสุดยอด เพิ่นว่านะคะ มาเติมแฮงใจให้กันคือว่าเนาะ คุณรณภพ ใช่ โอ้ยเนาะ แม่นบ่ล่ะนี่ <laughs> มันบ่แม่นเด้นี่คุณรณ <laughs> อยากแทงไฮโลต้องเขย่าแล้ววะ <laughs> โอ้ย อ่านคอมเมนต์ก็อยากหัวพวกเจ้าเด้ บัดตานี้เนาะ เอาหลายๆ ท่านเติมแฮงใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งสุดยอดที่หนึ่งในใจ เพิ่นว่าถูกต้อง ว่าซั่นเนาะ ส่งสติกเกอร์เต็มร้อยนี่มา หัวใจมาแบบหลากหลายเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง แล้วก็มีทางด้านของผู้ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวนะ สู้ๆ เด้อ อีหล่า เพิ่นว่านะคะ ฮักอีหล่าเด้อ ว่าซั่นเนาะ ถูกต้องแล้วลูกสาว เพิ่นว่านะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ก็คือเว้าสู่กันฟังพี่น้องคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งมักจะโพสต์คำคมเด็ดๆ มาให้เฮาได้อ่านได้ยิ้ม ได้เป็นแฮงใจให้กันอยู่เรื่อยๆ นะคะ นี่ สู้ๆ ขยันหมั่นเพียร เป็นกำลังใจ ว่าซั่น กำลังใจจากแม่ๆ FC มีให้ลูกสาวเสมอค่ะ เพิ่นว่านะคะ นี่ก็จากแม่กุ้งเนาะ ถูกต้องจ้าหล่า ว่าซั่น วลีเด็ด สุดยอดมากค่ะลูกสาว จากคุณชมพู่เนาะ คุณสมพร สู้ๆ จ้าสาวน้อย เพิ่นว่า คุณนุชนภา กำลังใจจ้า ว่าซั่น แล้วก็มีผู้ใดอีก หลายๆ ท่านจริงๆ คอมเมนต์หลายเด้อพี่น้อง แต่สาวน้ำยืนอาจจะสุ่มอ่านเป็นบางคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นบางคอมเมนต์ของพี่น้องที่ไปซอยกันเติมแฮงใจอยู่ใต้โพสต์ของลูกสาว โพสต์สั้นๆ แต่ใจความเด็ดมาก เป็นคำคมประจำวันจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สู้ๆ นะคะ อุ๋งอิ๋ง ว่าซั่น สู้ๆ นะคะ ลูกสาวแห่งชาติ ใช่แล้วค่ะลูก ว่าซั่น เป็นกำลังใจ คำนี้ประทับใจแท้ ว่าซั่นนะคะ <laughs> สู้ๆ ค่ะแม่น้อย เพิ่นว่าสู้ๆ นะคนเก่ง อีกหนึ่งกำลังใจ ว่าซั่น เพิ่นก็ส่งสติกเกอร์ชูสองนิ้วมาจังซี้นะคะ อีกหนึ่งกำลังใจ สู้ๆ นะคนเก่ง สู้ๆ ลูก ว่าซั่น เป็นกำลังใจ สู้ๆ นะคะ พี่ริต้า เป็นกำลังใจให้ค่ะ เพิ่นว่านะคะ อ่ะ หลายๆ ท่านมาคอมเมนต์หม่องนี้ ส่งกำลังใจไปหาลูกสาวอุ๋งอิ๋ง วันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า น่ารักจริงๆ ลูกสาว <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิป บ่แม่นวันละคำเด้นี่ ประโยคที่โพสต์ขึ้นมาเนาะ เป็นคำคมประจำวัน เด็ดมากๆ หรือว่าสาวน้ำยืนอ่านผิดบ่ เอ้า ถือว่าเป็นคำคมประจำวันจากลูกสาวนะคะ ฝากต้อนกันเป็นกำลังใจ และก็มื้อนี้พี่น้องทั้งบ้านฝางขอนแก่น อย่าลืมไปเป็นแฮงใจซอยลูกสาว อีหล่าอุ๋งอิ๋ง และสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวงค่ะ ทำการแสดงทั้งนั้น 22 มกราคม 2567 มื้อนี้พี่น้องไปเด้อค่ะเด้อ ไปม่วนซื่นหน้าฮ้านกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ